On the way.
สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้ผมจะพาทุกคนไป เสริมความหล่อให้กับ ct125 รอชมกันครับ ตอนนี้ผมมาใกล้จะถึงบ้านเพื่อนผมแล้วนะครับไอ้กบ
ไอ้ปุ๊กกูนั่งไม่ไหวอ่ะ ไอ้ปุ๊กกูนั่งไม่ไหวอ่ะ
ปุ๊กกูนั่งไม่ไหวกูนั่งไม่ไหวกูนั่งไม่ไหวอ่ะ
Find a little bit of me, 'cause I'm your bedside. You never get out, 'cause you were never alive. I am infinite, I am the infinite finite. Come on.
โอ้โห หล่อเลยเนี่ย
หล่อจัด
จบเลยอ่ะ ทำไมพี่ไม่ชอบสีดำเหรอพี่
ผมต้องเก็บไว้ชุดนึงที่เป็นสีเดิมพี่
โอ
อืม
้